ซึ่งตอนนั้นผลิตภัณฑ์เคมีในสมัยนั้นมันก็จะเป็นเคมีการเกษตรเป็นนโยบายจากตัวสำนักงานใหญ่ Exxon เคมีไปรายงานตรงกับที่สำนักงานที่ฮ่องกงธุรกิจ solvent เป็นกลายเป็นธุรกิจหลักของเราขึ้นประมาณสามสิบเท่าเลยนะเป็นการเข้ามาของพวกพลาสติกก็เรียกว่าแท็บใช่ไหมฮะตัดสินใจลงทุนกว่าหมื่นล้านบาทแล้วเราเลิกธุรกิจไปบางตัว เราจะคุยกันถึงเรื่องของธุรกิจดีเคมีภัณฑ์หรือ Exxon Chemical หรือ Esso Chemical ตั้งแต่อดีตเนี่ยนะฮะ ซึ่งเป็นถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของเราอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับว่าเรานอกจากจะพัฒนาในเรื่องของผลิตภัณฑ์ทางปิโตรเลียมแล้วทางด้านผลิตภัณฑ์ทางเคมีหรือ Chemical Products เนี่ยนะฮะเราก็มีตลาดตรงนี้เพื่อพูดไปด้วยนะครับ พี่ยงยศอาจจะไม่ค่อยได้เกี่ยวข้องมากนักแต่ว่านะครับคุณเปียปิยศักดิ์นี่อาจจะมีส่วนส่วนเกี่ยวข้องเพราะว่าจริงๆเมื่อก่อนเนี่ยเริ่มต้นธุรกิจเคมีภัณฑ์หรือ ธุรกิจเคมีของเราเนี่ยนะฮะเราเริ่มต้นจากการเป็นผู้นำเข้ามาเป็นผู้จำหน่ายถูกไหมทุกอย่างเรานำเข้าหมดนะครับจริงๆมันเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณปี สองพันห้าร้อยสาม คงจะจำเรื่องราว สองพันห้าร้อยสาม ได้นะตอนนั้นที่เป็นการสปลิตแยกกันระหว่างเอสโซกับโมบิล นะฮะสมัยนั้นนะครับนะมันรุ่นรุ่นเก่าแล้วนะฮะเราก็เลยมีเขาเรียกว่าแผนกเคมีภัณฑ์ขึ้นมาเป็นฝ่ายอยู่สังกัดอยู่ในฝ่ายขาย นะฮะก็เป็นส่วนหนึ่งของการขายผลิตภัณฑ์ทั้งหลายเนี่ยนะขายพวกผลิตภัณฑ์เคมีนะครับซึ่งตอนนั้นผลิตภัณฑ์เคมีในสมัยนั้นมันก็จะเป็นเคมีการเกษตร นะกับเคมีอุตสาหกรรมเคมีการเกษตรก็จะเป็นส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกยาฆ่าแมลงด้วยพวกนี้ด้วยนะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องพวกปุ๋ยเคมี นะทางด้านอุตสาหกรรมมันก็จะมีพวกอะไรตัวทำละลายมีอะไรพวกนี้นะเข้าไปไปจำหน่ายพวกนั้นเป็นพวก solvent เนี่ยนะฮะซึ่งอันเนี้ย มันเป็นเป็นเป็นก็เรียกว่าอุตสาหไอเป็นเป็นธุรกิจทั่วๆไป จนกระทั่งพอถึงมาถึงจุดหนึ่งปั๊บเนี่ยนะครับ เราก็เริ่มมีการขยับขยายคือเดิมทีเดียวได้เป็นส่วนหนึ่งของฝ่ายขายของเอสโซประเทศไทยถูกไหมฮะจนกระทั่งพอถึงประมาณสักปี สองพันห้าร้อยสิบ นี้มีการแยกตัว เป็นนโยบายจากตัวสำนักงานใหญ่แยกตัวตัวเคมีมาเปิดเป็นบริษัทใหม่ขึ้นมานะเขาใช้ชื่อตรงๆก็คือ Exxon เคมี คือ Exxon Chemical ตั้งแต่เริ่มต้นเลยเพื่อจะได้เปิดบริษัทขึ้นมาเลยแล้วก็แทนจะขึ้นอยู่กับประเทศไทยก็ไปรายงานตรงกับที่สำนักงานที่ฮ่องกง แล้วที่ฮ่องกงก็จะมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่ก็เรียกว่า Exxon เคมีที่อยู่ที่อเมริกาถูกไหมฮะมันก็จะถูกส่งมาตามสายงานตัวนี้เพราะนั้น ก็เป็นอีกถือว่าเป็นอีกธุรกิจหนึ่งที่คู่ขนานไปกับทางเอสโซตัวนี้ด้วยถูกไหมฮะนี่ก็ขณะเดียวกันธุรกิจเราก็ยังทำต่อไปถูกไหมฮะเดินหน้าต่อไปนะครับ ธุรกิจ solvent เป็นกลายเป็นธุรกิจหลักของเรา solvent นี่คือมันใช้ในการควบคู่ในเรื่องของอุตสาหกรรม solvent นี่ก็เรียกว่าตัวทำละลายถูกไหมฮะค่อยๆทำเนี่ยนะฮะขณะเดียวกันพวกเคมีทั้งหลายก็ไอ้ทางด้านการเกษตรก็เติบโตขึ้นมาด้วย นะพอจนกระทั่งปี สอง พันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับนะก็เริ่มเปลี่ยนชื่อเป็น Exxon เคมีประเทศไทยนะฮะอันนี้ก็ค่อยๆถูกถูกพัฒนาขึ้นมานะครับจนกระทั่งเรามีการเอาของที่มันมีคุณภาพเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยนะฮะทำให้ยอดขายของเราขึ้นมาก จากสถิติเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยนะฮะ พบว่ายอดของเราเนี่ยเพิ่มจากตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเมื่อตอนที่เรายังสังกัดอยู่ในภายใต้ฝ่ายขายของเอสโซเนี่ยนะฮะ ขึ้นประมาณ สามสิบ เท่าเลยนะ ถือว่าธุรกิจมันเพิ่มมากนะครับใครอยู่ฝ่ายขายมาก่อนเนี่ยโอ้โหถ้าตัวเลขมันขึ้นขนาดนี้นี่มันน่าภูมิใจมากเลยนะฮะมันก็เป็นที่มาทำให้เราเนี่ยมีช่องทางในการเพิ่มธุรกิจมากขึ้นเราก็เห็นธุรกิจอื่นๆต่างๆเข้ามากมายเอาพวกอะไรผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องเคมีพวก olefin บ้างพวก aromatics บ้างถูกไหมฮะเอาเข้ามาจำหน่ายและที่สำคัญคือเป็นการเข้ามาของพวกพลาสติก เม็ดพลาสติกเนี่ยมันเป็นความเติบโตถูกไหมพวก packaging เนี่ยนะฮะเป็นโอกาสของเรา อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือตอนนั้นเนี่ยก็คือเรื่องเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ที่เขาเรียก additives เป็นสารเพิ่มคุณภาพทางเคมีของตัวผลิตภัณฑ์หล่อลื่น เนื้อน้ำมันหล่อลื่นเนี่ยมันประกอบไปด้วยน้ำมันพื้นฐานนะครับบวกด้วย additives อันนี้เป็นตัวสำคัญถูกไหมฮะในการที่จะทำให้มันได้ผลิตภัณฑ์ออกมาจะดีไม่ดีมันอยู่ที่ตัว additive ด้วยเราก็เป็นทางเคมีก็เป็นนะเป็นผู้ supply ตรงนี้นะครับมันค่อยๆค่อยๆเปลี่ยนขึ้นมาจนกระทั่งถึงปีหนึ่งเนี่ยนะในปี สองพันสามสิบเอ็ด เนี่ย จากเดิมเนี่ย Exxon เคมีเนี่ยเป็นคนที่นำเข้าพวก solvent จากต่างประเทศเข้ามาเป็นผู้จำหน่าย ในสุดเราก็ก็เรียกสร้างมูลค่าด้วยก็คือร่วมกับทางโรงกลั่น ตามไอตัวโรงงานผลิตตัว solvent ขึ้นมา ก็เรียกว่า แท็บ ใช่ไหมฮะ Thailand Aliphatic Plant ตอนนั้นคุณเปีย
ตอนนั้นเนี่ยผมเป็นเป็นหัวหน้าหน่วย Engineering ที่ Project Engineering ที่โรงกลั่นนะครับได้รับมอบหมายให้สร้าง
ครับ
Aliphatic Plant เนี่ยให้ทาง
อ่า
Chemical
อ่านะฮะ
นะครับก็เราผมก็ทำงานร่วมกับ Project Engineer ของเราชื่อชื่อคุณชลทิศแล้วก็ผู้รับเหมา
นะฮะ ครับ อืม
สิงคโปร์ Plant Chemical Plant แรกในโรงกลั่นแล้วก็ถือว่าเป็นการเปิดศักราชในการทำงานร่วมกันนะฮะด้านการผลิตนะฮะระหว่าง โรงกลั่นกับทาง Chemical
ครับ
นะครับ
คุณนรินทร์จีลาเนี่ยเป็นกรรมการผู้จัดการของ Exxon เคมีเนี่ยนะก็เล่าให้ผมฟังบอกว่าเนี่ยเขาก็จะพยายามหาทางเพิ่มมูลค่าต่างๆให้กับธุรกิจของ Exxon Chem เนี่ยนะฮะจนกระทั่งไอ้ตรงนี้ผมว่ามันเป็นการลงตัวที่สุดก็คือเมื่อตอนที่เราขยายโรงกลั่นถูกไหมฮะเราพูดใน part ของโรงกลั่นไปให้ฟังแล้วว่าเรามีการติดหน่วยที่เรียกว่า ซี ซี อาร์ ขึ้นมานะเพื่อจะเพิ่มค่าออกเทนก็คือการผลิตไอ้ส่วนที่มันเป็น aromatic ทั้งหลายเนี่ยนะเพื่อที่จะไม่ต้องมีการหยุดในการที่จะไป regenerate ไอ้ตัวไอ้ตัวสารเร่งปฏิกิริยาหรือ catalyst เนี่ยฮะพอมันได้ออกเทนมาเยอะๆไอ้มันได้ไอ้ตัว aromatic มาเยอะๆก็เลยเกิดความคิดจะมาทำขายพูดง่ายๆนะครับสุดท้ายเราทาง Exxon เคมีก็เลยตัดสินใจลงทุนกว่าหมื่นล้านบาท ในในการที่สร้าง unit นี้ขึ้นมานะครับเราเรียกว่า แท็บ แท็บ ก็คือ Thailand Aromatic นะครับ Recovery Plant ก็คือเอาดึงไอ้พวก aromatic เอามามาทำเป็น Product ก็ทำมาเป็นพวกพาราไซลีนกับเบนซีนใช่ไหมก็เลยกลายเป็นการเพิ่มมูลค่าตัวนี้ขึ้นมาถูกไหมครับก็โยงไปเกี่ยวโยงกับทางด้านโรงกลั่นเหมือนกันนะฮะก็ทำให้คนไทยเรามีงานทำในต่างประเทศด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้มันค่อยๆเติบโตมาตามลำดับนะครับในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งเป็นการควบรวมของ Exxon กับ Mobil เป็น Exxon Mobil เนี่ยนะฮะในที่สุด Exxon เคมี Exxon Chemical ก็ต้องเปลี่ยนชื่อเป็น Exxon Mobil Chemical ถูกไหมฮะก็เปลี่ยนไปตามวาระตามชื่อเนี่ยฮะแล้วเราเลิกธุรกิจไปบางตัวเช่นเรื่องของ additive ที่เติมผสมเข้าไปในน้ำมันหล่อลื่นเนี่ยนะเราไม่ได้ทำก็คือให้ไปจัดหากันเองสำหรับโรงผลิตเนี่ยนะฮะแล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องผลิตภัณฑ์อื่นๆก็ค่อยๆลดลงไปตามวาระแต่ยังเน้นตัวหลักๆก็คือพวกตัว solvent นะครับตัวพลาสติกเม็ดพลาสติกนี่ถือเป็นหัวใจสำคัญถูกไหมครับที่ทำให้ธุรกิจของเราเดินหน้าไปเพราะฉะนั้นถ้าจะว่ากันไปแล้วเนี่ยนะครับเคมีภัณฑ์ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่มันเป็นเป็นที่เรามีความเจริญมาตามลำดับคือประเทศเราถูกพัฒนาอุตสาหกรรมเราก้าวหน้าเนี่ย ก็จะมีเคมีภัณฑ์ของเอสโซเราเนี่ยไปเข้าคู่ไปอยู่กับความเติบโตตัวนี้ตลอด นะฮะก็ต้องบอกว่ามันคือธุรกิจดีเคมีภัณฑ์ที่เรามีความภาคภูมิใจว่าเรามีส่วนในการพัฒนาอุตสาหกรรมน้ำมันไทยของเอสโซเราครับ